สบายดีพ่อแม่พี่น้องและท่านผู้ชมทั้งหลาย ตอนนี้สร้างเพิ่นกำลังมาดำเนินการเนาะ เฮ็ดหอกองกำลังเริ่มต้นใหม่ กำลังมามื้อนี้เริ่มมื้อนี้เฮ็ดมื้อนี้ หอกองชาวบ้านหนองสีโนพี่น้องเนาะ สูงเป็นสูงเลยนะอันนี้คือถ่ายเทิงยอด
แปลว่าล่มมันผมแม่พี่น้องเอ้ย
เป็นติดพัดลมมันเพิ่นว่า
หนึ่งสอง
พัดลมหัวกองแต่
ติดพัดลมหอกองเหมือนพัดลมมัน กำลังเริ่มดำเนินการ สร้างเพิ่นมาเฮ็ดมื้อนี้
กำลังลงมือ
มาติดแล้วก็ลงมือเริ่มต้นใหม่
อีกประมาณสิบวันเห็นหมดแล้ว แล้วก็ล้มมันนี่ดอก
เดี๋ยวที่นี่ได้เตะ
สูงแห้งพี่น้องสูงแห้งโอ้ยพ่อ มาขึ้นมาบ่ได้ต่ำจังดิ มาขึ้นมาเรื่อยๆลงจิบๆอยู่
ยังเห็นบ่ตาแต่ไว ซูมได้บ่กล้องเจ้านี่
ที่เดี๋ยวอันนี้อยู่ให้กินมาลงน้ำเพราะจะได้ไปอยู่ใกล้ๆทาง
โฆษณาการกินน้ำเนี่ยเนาะ
เออ ส่งบ่เอาไม่
สปอนเซอร์บ่
งั้นตอนเที่ยงเลิกเรียกอะหาได้เห็ดใจ
อืม
หานั่นมากิน
ในการมันสิม่วนเนาะ
สร้างสรรค์ ตุ้มแซ่ บ้านเขากำลังพัฒนาตอนนี้ กำลังสร้างหอกองหลังใหม่ อีกสิบปีข้างหน้าปีสำเร็จ โอ้ไปก่อนไปสร้างที่
ว้าวนั่นน่ะแม่
สร้างกันมาสองคนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มื้อนี้สิมาหลาย
อืม อื่นมาประมาณสิบ
ประมาณประมาณสิบบ่ใช่
อันตื้อเจ้ากับผู้หนึ่ง สร้างสีเนาะมื้ออื่นเนาะ
สร้างสีก็สิมาอยู่บ่ถ้ามึงได้สีบ่มี
สร้างสี
เออสร้างสี <laughs> โอ้ยงงเลย
บอกให้สร้างทาสีดอก มุงสลาอยู่ใช้มื้ออื่น
สถานของการบ้าน
จากต้น
เสียงก็คือทั้งลง
เสียงทั้งขึ้นทั้งลงพี่น้องเอ้ยสูงแห้ง
เขาเห็นจะได้จากใดวะที
เขาเฮ็ดได้จังใด
หน้ากันงออัศจรรย์เขาจะได้นี่นะ จักสูงกว่านี้เขายังขึ้นมา ไปเอา
อันนี้คือจอมเลยจอมหอกอง กำลังเตือนติดบัว
ที่บลม
แล้วเป็นอยู่นี่ เจ็ดใส่เลยยอดเสกสัตว์ก็ได้ ยอดไฟฟ้าใส่เลย มันไปขึ้นหลายเตือ
นักไฟฟ้าจะเอามาใช้
ว่าเราไปแล้ว
นี่แหละบ่ เฮ็ดเองแห่เองเป็นยังไง เอามาแต่สวรรค์มาแห่กันโลด แห่แต่สวรรค์มาบ้านจะได้คืนคืน
จะตั้งอยู่ตะวันเนาะ
ตั้งแต่บอดเนาะมันจะบิดอยู่เลย
ยอดไฟฟ้าเลยใช้ได้แบบนี้
สูงแห้งพี่น้องเอ้ยเลี้ยวลงล่างก็จิมิมอยู่
ยังไปบก
พอดีเพียงกับปลายบกปลายไม้ อันนี้คือถ่ายลงหลุมพี่น้องเอ้ยถ่ายแต่ จอมหอกองลงข้างล่าง
ย่องสร้างเลยเด้อ ใครอยากได้ติบอดไปเฮ็ดไปสั่งติดต่อเด้อ บทนอนเดี๋ยวนี้
ผู้ใดต้องการสร้างนี่ติดต่อสร้างที่นี่ก็ได้
จะมาถ่ายทั้งคนแล้วได้ สร้างที่ได้ทั้งคน
ถ่ายเบิดทางหน้าทางหลังมันจังหูจัก
สร้างใช้ว่าบ่เห็นหน้าตาเห็นทั้งคนเลยจักสร้างเลย
สร้างสีมือดีพี่น้องเอ้ยงาม เห็นแล้วบ่ต้องติ
ที่เฮ็ดเองก็
อืม
งานไม่ขี้ไล่กับเบิ่งเอาบ่มันแล้วแล้ว
อืมงามเป็นกี่ไรเบิ่งเอาบัดแล้ว พี่น้องเอ้ย
มองกองงาม ตอนนี้สร้างงามตอนนี้นะ ตอนแรกเดี๋ยวของกองงาม
มามือแรกก็สีขาวๆเนี่ยได้หนึ่ง
มือต่อไปจากมือตีนอยู่ไสติ ตีนกับมือสับกันเบิดว่ะ ดับกันเบิดเลย
สร้างเพิ่งยังติดบัวพี่น้องเอ้ยกำลังเริ่มติด หอกองบ้านหนองสีโนพี่น้องเอ้ย
ล่างสร้าง
กำลังสร้าง ตั้งยามใดแหละสิแล้วพี่น้องเอ้ยปีหน้าคือสิแล้วอยู่ดอก
เงินพอเนาะ
อืม อืม บ้านก็บ่ใหญ่สร้างกว่าหลังคาเฮือนน่ะอยากได้งามคือหมู่ อืมคือพร้อมเพรียงกันเฮ็ด เก็บกันใส่เอา
บ่หลายดอกมูลค่าก็ได้ติ
อืมหลังคาก็บ่หลายปานใด
ขายหน้าผู้ละทงก็พอ
อืม ผู้ละแถว
ไอ้ไว้ไปหาแผ่ผู้เดียวก็เหลือแล้ว ไปกับยาสองคนก็พอ ไป
มันมันบางทางนะไปสองคน มันเบิดตาต้องแล้วมีแต่ของแท้
ลงก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ถึงถึงเลย
สูงแห้งพี่น้องสูงแห้ง
เหยียบไม้ถึงกูบ่เนาะ
อืม ระวังได้ระวังได้ อืม อย่ายัดไม่เดือง ไม่บ่ได้ตอกตะปูทางนี้ การทำบุญให้ทานเพิ่นว่าเป็นการสละ สิ่งของเงินทองตลอดถึงกำลังกายเพิ่นว่าสติปัญญาความรู้ความสามารถ เพื่อประโยชน์สุขแก่ผู้อื่นโดยส่วนรวมเพิ่นว่า และเพื่อละกิเลสในใจของตนเอง เพิ่นว่า ผู้ใดอุปโมทนาบุญสร้างหอกองเพิ่นว่าได้กุศลบุญใหญ่เพิ่นว่า
สูงคือหัวกองนี่แหละติ
สูงคือหอกองนี่แหละ ชื่อเสียงก็ดังก้อง
คือก็คือละครั้ง
ก้องคือระฆัง ตอนนี้สร้างเพิ่งจะได้เลิกแล้วค่ำเนี่ยสี่ห้าโมงแลงแล้ว ปูนก็เบิดพอดีเลยพี่น้องเอ้ย
ผ้าเอาอยู่บ่
เอาหั่นแหละ
ไม่ใช่อยู่บ่
เออป้าไม่หันหรอกมันเสียชื่อแค่นั้น หันออกมาหลายเถื่อ
คือสิบ่ คือสิบ่เสียดอก
ทำอยู่เทิงนี่บ่เสียสิ
โอ้ย
หอกองก็บ่สูงไปดอกพี่น้องเอ้ยสามชั้น
ให้ดอกจำเองวันละน้องเพื่อน
ห้าเมตร
ท่านโมนาเห็นแห้งไงชื่อใหม่จ้ะสอง
กองให้นะ
เบิ่งกว่าพี่น้องมันได้เพิ่นลงขึ้นนี่เที่ยวขึ้นเที่ยวลงนี่ โอ้ยพากันปั่นพากันขึ้นกันลงอยู่ พากันเห็นใหม่แน่ เป็นตาย้านโอ้
สร้างกระสร้างโพดติ
สร้างก็สร้างโพด
ไอ้แต่ไม่นิก
ใครแต่ว่าไม่อันนั้น นูค่าพี่น้องมันเหนียวแน่กันไม่แนวอื่นโอ้ย บ่อยู่ บัดนี้ก็จะได้ความลา จากพ่อแม่พี่น้องและท่านผู้ชมทั้งหลายอืม แล้วก็อย่าลืมติดตามการสร้างหอกองของพวกเราต่อไป เพราะว่าเฮ็ดไปไปเรื่อยๆ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยนำท่านผู้ชม และพี่น้องทั้งหลาย คลิปหน้าอย่าลืมติดตามด้วยพี่น้องเด้อสร้างหอกองใหม่ อยู่ดีมีแฮงบุญสุขคนสบายดี